อืมอะไรมันจุดตรงหลังกูเนี่ย อ้าย ด้วยเพื่อน <laughs> นั่นแหละ คนหลับหมดแล้ว <laughs> ไปกินเหล้าดีกว่า ถ้าคนจะพอคลิปต่อไปนี้ ผมขอย้ำไว้ว่าแอลกอฮอล์เป็นสิ่งที่ไม่ดี บุหรี่ก็ไม่ดี ห้ามเด็กๆห้ามลวห้ามควรลอง ถ้าเด็กๆจะลอง ห้ามเด็ดขาด ถ้าเด็กๆจะลอง ผมจะเอามือนี้ตีพี่มือน้อยเนี่ยตีไง ตีแน่นอน จำคำผมไว้นะ ถ้าคุณทำให้พ่อแม่เสียใจ เตรียมเจอเจอเปรตได้เลย ปุ๊บ ผมหมดแล้วสินะ โอเค เข้าเรื่องกันต่อ กินเหล้าดีกว่า อืมเหล้าเตรียมมาเยอะเลย มันเสียงอะไรไป ไม่อยากเปิดตู้เย็น น่าจะหูแว่ว ผีหรือเปล่า ก็ไม่เห็นมีนี่ กินต่อดีกว่า ที่รัก นี่กินเหล้าดึกดึกดื่นดื่นอีกเหรอเนี่ย ไม่แน่ อาจต้องกระทืบคุณก็ได้ อย่าอย่าทำผมอย่าทำผม ผมนอนไม่นอน ผมเยอะอย่า มานี่มานี่อืม อืม อืมเดี๋ยวเด็กๆตื่น ท่านี้คุณจะทำอะไรอ่ะ เต็มเลย จะกินเหล้าอีกไหมไม่ครับอีกไหมไม่ครับ ห้ามกินเหล้าตั้งแต่ตรงนี้เข้าใจไหมครับผม กินเหล้าอีกเจนี่ โอเคครับโอเคให้ไปกลับลูกนอนนะ อืมอืม อืม เมียกูนี่เออ กูไปนอนกับเพื่อนกูดีกว่าเออ เออ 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 จบ